คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุลวันพฤหัสบดีที่5กันยายน2,567รัฐบาลอุ้งอิงหนึ่งในอุ้งมือทักฝิ่นชินวัตร คณะรัฐมนตรีอุ้งอิงหนึ่งซึ่งได้รับโปรดกล้าวแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้ประกาศอย่างเป็นทางการในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่4กันยายนวันนี้เป็นไปตามโผที่สื่อทุกสำนักได้นำเสนอก่อนหน้านี้มีรองนายกรัฐมนตรี6คนรัฐมนตรีว่าการ19คนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสคนและรัฐมนตรีช่วยว่าการ14คนรวมแล้ว35คน41ตําแหน่ง ถือว่าเต็มแม็กซ์ตามที่รัฐธรรมนูญฉบับปี2560ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันกำหนดไว้คือมีรัฐมนตรีได้ไม่เกิน35คนและรวมนายกรัฐมนตรีอีก1คนเป็น36คนจะเกินไปจากนี้ไม่ได้อีกแล้วแต่ถ้าจะตั้งให้รัฐมนตรีทั้ง35คน ควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเหมือนกับรัฐมนตรีว่าการ6คนในรัฐบาลองค์อิง1ชุดนี้ก็สามารถทำได้ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญเพราะรัฐมนตรีก็ยัง35คนเท่าเดิมเพียงแต่ย้ายกันไปนั่งควบ2เก้าอี้เท่านั้น คณะรัฐมนตรีอุ้งอิงหนึ่งจำนวน35คนที่ส่งพระกรุณาปลดเกล้าวแต่งตั้งในคราวนี้ได้มีการจับใส่ตะแกรงร่อนแล้วร่อนอีกจนเสด็จน้ำว่ามีคุณสมบัติเป็นไปตามมาตรา160ของรัฐธรรมนูญปราบนักการเมืองโคตรโกงฉบับนี้หรือไม่เพราะหาไม่เช่นนั้นแล้วจะทำให้คุณหนูอุ้งอิงแพทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่มีวันนี้เพราะพ่อให้พลอยสวยไปด้วย เชกเช่นที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรต้องพ้นจากตาแหน่งนายกรัฐมนตรีจากการตั้งทนายถุงขนมพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจําสํานักนายกรัฐมนตรีคุณสมบัติในมาตรา160ของรัฐธรรมนูญที่นักการเมืองสันหลังหวะกลัวนักกลัวหนาและมีความพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้นกําหนดไว้8ประการด้วยกัน คือมีสัญชาติไทยโดยการเกิดมีอายุไม่ต่ำกว่า35ปีสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา98ไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอลงการลงโทษเว้นแต่ในความผิด อันได้กระทําโดยประมาทความผิดละหูโทษหรือความผิดฐานมิ่นประมาทไม่เป็นผู้เคยพ้นจากตําแหน่งเพราะเหตุกระทําการอันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา186หรือมาตรา187มาแล้วยังไม่ถึง2ปีนับตั้งแต่วันแต่งตั้งลักษณะต้องห้ามตามมาตรา98ก็อาทิเช่นติดยาเสพติดให้โทษเป็นบุคคลล้มละลายหรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆอยู่ระหว่างถูกระง,งับการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวหรือถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งและต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังอยู่โดยหมายศาลเป็นต้นส่วนมาตรา186หรือมาตรา187ก็เป็นรายละเอียดแตกออกไปอีกแต่โดยสรุปก็คือยึดมาตรา160เป็นหลัก การร่อนตะแกรงบุคคลที่จะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลอุค์อิงหนึ่งเพื่อตัดไฟจากต้นลมก่อนจะนำรายชื่อขึ้นทุนกล้าวจึงทำให้ในายชาดาไทยเฟสจากพักภูมิใจไทยและร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าที่แม้จะเป็นเลขาธิการพักพลังประชารัฐในนามแต่กายและใจไปสวามิภักดิ์พักเพื่อไทยต้องถอนชื่อของตนเองออกเพราะมีปุ่มหลังเกี่ยวกับการถูกดำเนินคดีอาญาที่อาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญเป็นชนักติดตัวอยู่ โดยร้อยเอกธรรมนัฐได้ยกตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรให้บิ๊กไอนรุมลพินโยสินวัตร์หัวหน้าพักกล้าธรรมเข้าไปเป็นรัฐมนตรีแทนพร้อมกับส่งนายอัคาราพรมเผ่าซึ่งเป็นน้องชายเข้าไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรโดยใช้โคต้าคนนอกของพักเพื่อไทยส่วนในชาดาก็ถอนชื่อออกในวินาทีสุดท้ายด้วยการส่งนางสาว ชาบิดาไทยเฟดบุตรสาวเข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนตนเองไล่เรียงรายชื่อรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการรวมทั้งหมด35คน41ตำแหน่งก็มีดังนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิต เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายพิรพันธ์สารีรัฐวิภาคเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายพิชัยชุนหะวชิระ เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายประเสริฐจันทระรโรงทองเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งในจนํจำนวนนี้มีนายประเสริฐเพียงคนเดียวที่เป็นหน้าใหม่ได้เข้ามาเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการนายชูศักดิ์สิริน,นเป็นรัฐมนตรีประจําสํานักนายกรัฐมนตรีถือว่าหน้าใหม่ของรัฐบาลอุ้งอิงหนึ่ง อดีตอธิการบดีมหาวิทยลาลัยรามคำแหงเคยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลนายสมบัติสุนทรเวศและอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสมชายวงสวัสดิ์และนางสาวจิราพรสินทุพไรเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ยังนั่งเก้าอี้เดิมตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีว่าการ19คน นอกเหนือจากนายภูมธิธรรมเวชยชัยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิในายอนุทินชาญวีรกูลนายพิรพันธ์สาริรัฐวิภาคนายพิพชัยชุนหะวชิวระและนายประเสริฐจันทระร,รวงทองที่นั่งควบเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีแล้วอีก13คนประกอบไปด้วย นายมาริศเสงี่ยมพงศ์เป็นร <East. S 2> ัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายสระวงเทียนทองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานายวราวุิศิลปะอาชาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นางสาวสุภมาศอิสระพักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนางนรมลพิญโยสิลวัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและหกร์กรนายเฉลิม ชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อมนายพิชัยนฤทธิพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พันธ์ตำรวจเอกทวีสดสองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกสลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายเอกนัทพร้อมพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในจำนวนรัฐมนตรีว่าการ13คนที่ว่ามานั้น มีหน้าใหม่5คนที่ไม่ใช่รัฐมนตรีซึ่งเคยนั่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเดิมในสมัยรัฐบาลของในเศรษฐาทวีสินนั่นก็คือนายเฉลิมชัยสีอ่อนหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลองค์อิงหนึ่งในคราวนี้ต้องฝ่าด่านมาด้วยเลือดและมีเรื่องราวที่จะต้องสะสางภายในพักประชาธิปัตย์ต่ออีกในวันข้างหน้า นายพิชัยนริพธพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานรัฐบาลยิ่งหลักชินวัตรและอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรัฐบาลสมัครสุนทรเวงโดยเข้ามาเป็นรัฐมนตรีคราวนี้ไม่เหนือความคาดหมายเพราะอยู่ในสังกัดบ้านจันทร์สองล่านางนาริมนพิญโยสินวัตรก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเข้ามาเพราะร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าในสระวงเทียนทองมาตามโคต้าในฐานะเลขาธิการพักเพื่อไทยและอีกคนหนึ่ง นายเอกนัทพร้อมพันถือว่าถึงเวลาแล้วในฐานะเลขาธิการพักรวมไทยสร้างชาติที่เข้ามาตามโคต้าพักเช่นกัน ส่วนรัฐมนตรีช่วยว่าการ14คนมีหน้าใหม่6คนก็คือพลเอกนัทพลนาคพาณิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมโคต้าพักรวมไทยสร้างชาตินายอิทธิศิริรัตยากรและนายอัคราพรมเผ่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกร,กระทรวงเกษตรและหาร์กรซึ่งสองคนนี้เป็นกลุ่มก้นของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านางสาวซาบิดาไทยเฟดบุตรสาวนายชาดาไทยเฟด เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยโคต้าพักภูมิใจไทยนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยโคต้าพักเพื่อไทยและในเดชอิฐขาวทองเลขาธิการพักประชาธิปัตย์ที่โชคเลือดเข้ามาคู่กับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณาสุขรัฐมนตรีช่วยว่าการหน้าเก่าสมัยรัฐบาลนิเศรษฐวีสินมี8คนที่ยังนั่งเก้าอี้ตัวเดิม ก็คือนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพักเพื่อไทยนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพักเพื่อไทยนางมณพรเจริญศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพักเพื่อไทยนายสุรพงษ์ปียะโชคเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพักเพื่อไทยนายณพินทร์ศรีสันพรางเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ พักภูมิใจไทยนายสุชาติชงกลิน่นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พักรวมไทยสร้างชาตินายทรงศักดิ์ทองศรีเป็นรัฐมนตรีช่วย่าการกระทรวงมหาดไทยพักภูมิใจไทยและนายสุรศักดิ์พันจริญมรกุลเป็นรัฐมนตรีช่วย่าการกระทรวงศึกษาธิการพักภูมิใจไทยทั้งนี้อดีตรัฐมนตรีที่เคยร่วมรัฐบาลในเศรษฐาทวีสินที่ไม่ได้ไปต่อ ต้องตกจากเก้าอี้มีทั้งหมด10คนคือนายสุทินคลังแฝงนายเกรียงกันตินันนายจัก,กรพงษ์แสงมณีนายเสริมศักด์พงพาณิชย์พลตํารวจเอกพัชรวาทวงศวัณน,นายสันติพร้อมพัฒร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่านายอัฐกรศิรศิรัตยากรนางสาวพิมพ์พัฒรวิชัยกุลและนายชาดาไทยเฟสจากนี้ไปตามไทม์ไลน์หลังจากคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณในวันศุกร์ที่6กกันยายนพรุ่งนี้ จากนั้นในวันเสาร์ที่7กันยายนก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีพิเศษเพื่อพิจารณาเห็นชอบร่างนโยบายที่จะถแถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาซึ่งมีคุณอุ้งอิงแพรทองทานชินวัตรนั่งหัวโตะ๊ะเป็นประธานการประชุมนัดแรกโดยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีจะมีการถ่ายภาพหมู่บริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าตามที่เคยปฏิบัติกันมา ส่วนการถแถลงนโยบายจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าระหว่างวันที่12-13กันยายนสรุปภาพรวมของรัฐบาลอุ้งอิงหนึ่งไม่มีอะไรแปลกใหม่ที่แปลกใหม่ไปจากรัฐบาลในเฟธ,ธาทวีสินก็คืออดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรสามารถกระชับอำนาจได้เต็มไม้เต็มมือในฐานะผู้ครอบครองแพทองทานชินวัตรบุตรสาวผู้เป็นทายาทสืบทอดอำนาจของตระกูลชินวัตรรุ่นที่สาม รุ่งเรืองปรีชากุล